สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นสรุปสถานการณ์ ลุ้นแชมป์และหนีตกชั้น สำหรับ ห้า ลีกใหญ่ยุโรปกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้สอง week เนี่ยบอกเลยว่าคอบอลเหงามาก นะฮะ ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนไม่ได้อินกับ เกมระดับทีมชาติ ยกเว้นว่าอาจจะอินกับทีมชาติไทยแต่ถ้าเป็นฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาใต้อาจจะไม่ถึงขั้นแบบเออกูต้องดูนะบางทีอ่ะไม่ดูก็ได้ แต่ถ้าเป็นในลีกเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าถึงไหนถึงกันนะฮะ โอเคช่วงนี้อาจจะเหงาๆแต่ ekachannel ไม่เคยทำให้คุณเหงานะฮะเพราะจะมาสรุปสถานการณ์ ลุ้นแชมป์และหนีตกชั้นในห้าลีกใหญ่กันนะครับ บางคนก็อาจจะเอ้ย ลีกเกาโชเป็นยังไงเอ้ยสเปนเป็นแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้อีกาจะสรุปให้ฟังฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อนก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จารย์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทาง ekachannel นะครับเพราะว่าที่นี่ ekachannel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ลีกแรกก่อนครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสครับตอนนี้เราไปกันที่กลุ่มลุ้นแชมป์กัน ตอนนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยนะฮะการลุ้นแชมป์ของลีกเอิงฝรั่งเศสโคตรมันครับ มันสุดๆครับสะเดาเร้าใจอย่างแน่นอนครับ มันอยู่ทีมเดียวนะฮะนั่นคือปารีสแซงต์แชร์กแมง เปเช่ของลุยส์เอนริเก้นะครับรายล้อมรอบด้านด้วยนักเตะระดับคุณภาพ ซึ่งต้องบอกว่านี่คือลีกของพวกเขา ตอนนี้คือแบบยึดหัวหาดยืนหนึ่งอยู่ทีมเดียวเลย แล้วก็แต้มห่างจากอันดับสองเนี่ยไม่เยอะครับ ไม่เท่าไหร่ฮะ สิบเก้าคะแนนครับโอ้ และอันดับสองกลายเป็นทีมที่ผมเชียร์ด้วยผม support โอลิมปิกมักเซ ดูแต้มของมักเซแล้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องหวังแชมป์ครับ ประคองให้มันได้รองแชมป์ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะฮะตอนนี้มักเซเนี่ยสี่สิบเก้าคะแนนส่วนเปเชเนี่ย หกสิบแปดคะแนนห่างกันถึงสิบเก้าแต้มการันตีไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แชมป์ลีกเอิงเป็นของเปเชมันก็ไม่แปลกครับที่ในเวลาที่แบบก่อนแข่งฟุตบอลยุโรปเนี่ยลุยส์เอนริเก้มองว่ากูใช้ชุด B ชุด C ยังได้เลยเพราะว่ามาตรฐานของลีกเอิงเนี่ยมันไม่ได้เท่ากับลีกอื่นๆเปเชก็เลยโอเค แทบจะการันตีละแบเบอร์ละไปเน้นในฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกดีกว่า นะครับดังนั้นการลุ้นแชมป์เปเชไม่มีปัญหาทีนี้ ไปดูประเด็นที่สองของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคือกลุ่มหนีตกชั้นครับไปดูกันหน่อยฮะจะได้รู้ว่าเออลีกนี้ไอ้ทีมนี้มันสุ่มเสี่ยงนี่ว่าทีมที่มีโอกาสหลุดไปเล่นลีกเดอร์สนะครับหรือว่าลีกรองเนี่ยคือมงปิลิเย่มงปิลิเย่นี่ตอนนี้สิบห้าแต้มถือว่าต่ำมาก ถือว่าลุ้นหนักมากเลยนะครับสุ่มเสี่ยงมากกับการหล่นไปเล่นในลีกรอง ลำดับต่อมามีแซงเอเตียนมีเลออาฟมีแรงส์นี่เป็นกลุ่มที่ มินเมต่อการตกชั้น จริงๆถ้าในกลุ่มนี้เนี่ยผมไม่อยากให้แซงเอเตียนตก นะเพราะว่าแซงเอเตียนเนี่ยถือว่าเป็นทีมเก่าแก่ของลีกเอิงของลีกฝรั่งเศสครับอดีตเคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดมาแล้วหลายสมัยนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ดูมีเสน่ห์ใส่เสื้อสีเขียวสำหรับแซงเอเตียนแต่ว่าปีนี้กระเสือกกระสนดิ้นรนหนักมากนะครับ อ่ะผ่านไปลีกเอิงฝรั่งเศสทีนี้เราไปดูที่ลีกไหนกันดีครับ ลีกที่สองคือลีกอิตาลีครับเกาโชเซเรียอาอิตาลีอ่าผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีทีมเชียร์ในอิตาลีแหละ สำหรับผมเนี่ย เชียร์ เอ ซี มิลานและคุณล่ะครับเชียร์ทีมไหนเราไปดูในประเด็นแรกของลีกเกาโชเซเรียอาอิตาลีก่อน เรื่องของการลุ้นแชมป์ การลุ้นแชมป์ในลีกเกาโชปีนี้ถือว่าเข้มข้นนะครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งคืออินเตอร์มิลาน ยี่สิบเก้า นัดมี หกสิบสี่ แต้ม อันดับสองนาโปลี หกสิบเอ็ด แต้ม และอันดับสามอตาลันตา ห้าสิบแปด นะครับ ตอนนี้เวลานี้ สื่อร้านภูเขามองว่าโอ้โหอินเตอร์แข็งแกร่งเหลือเกินไม่มีอะไรทำให้พวกเขาเนี่ยหลุดจากวงโคจรในการลุ้นแชมป์เลยต่อให้มีบางช่วงบางเวลาเจอกับปัญหานักเตะบาดเจ็บแต่อินเตอร์ยังเดินหน้ากันอย่างมั่นคงนะครับตัวผู้เล่นก็ยังคงผนึกกำลังรวมกันทำให้อินเตอร์ได้ผลลัพธ์ที่ดีในแต่ละเกมแต่ละเกมครับและในเวลาที่พวกเขาเจอนาโปลีก็ถือว่าเก็บผลลัพธ์ที่ดีได้และล่าสุดเนี่ย ก็เรียกได้ว่าสอนเชิงอตาลันตาได้สำเร็จด้วยนะครับนั่นทำให้อินเตอร์ตอนนี้มีโอกาสสูงในการหยิบสกูเดโต้นะครับ แม้ว่าแต้มจะห่างจากนาโปลีไม่เยอะนะครับแต่เมื่อดูจากฟอร์มการเล่นภาพรวมแล้วอินเตอร์ดูจะมีความมั่นคงมากกว่าหลายๆทีมครับยกเว้นในช่วงท้ายปลายซีซั่น อันโตนิโอคอนเต้ของนาโปลี ปล่อยพลังพิเศษอะไรออกมา และอินเตอร์พลาดกันเองอันนี้ต้องมารอดูแต่ตอนนี้คือเต็งหนึ่งเนี่ยกลายเป็นอินเตอร์มิลานนะครับและผมก็เชื่อว่าอินเตอร์ก็ไม่พลาดเพราะว่าพวกเขาดู เก่งด้วยเก่าด้วยเขี้ยวด้วยมีประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์ อย่างต่อเนื่องในช่วง สี่ถึงห้า ปีหลังสุด และมี ดี เอ็น เอ ของความเป็นผู้ชนะติดตัวอยู่แล้วนะครับซึ่งดูแล้วแชมป์สกูเดโตปีนี้หลุดออกจากมืออินเตอร์ค่อนข้างยากอันนี้คือมุมมองส่วนตัวและคุณนะครับมองกันแบบไหนทีนี้เราไปดูประเด็นที่สองของลีกเกาโชนะครับคือกลุ่มหนีตกชั้น ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าหนีตกชั้นของเกาโชค่อนข้างชัดแล้วว่ามีมอนซ่าแน่ๆหนึ่งทีมจองศาลาหนึ่งเพราะมีเพียงสิบห้าแต้มไม่น่ารอดต่อมาเวเนเซียยี่สิบแต้มอันนี้สถานการณ์หนักมากนะครับก็อาจจะจองศาลาที่สองส่วนศาลาสามเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูพลังฮึดของเอมโปลีว่าจะมีแรงฮึดไหมในช่วงปลายซีซั่นมียี่สิบสองแต้มตามหลังเลเช่ยี่สิบห้าและปาม่ายี่สิบห้าอันนี้ถ้าพวกเขาฮึดได้แล้วเลเช่ปาม่าพลาดกันเองก็มีสิทธิ์ร่วงมาแทนขณะที่ชาวเกาะกายารีก็ประมาทไม่ได้เช่นกันเพราะมียี่สิบหกแต้มห่างจากโซนสีแดงอยู่ สี่คะแนนก็ยังเสียวสันหลังอยู่นะครับแต่ถ้ามองแล้วก็น่าจะมีมอนซ่า เวเนเซียและหนึ่งในนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเอมโปลีหรือไม่ก็เลเช่เท่าที่ผมมองนะทีนี้เราไปดูลีกที่สามนั่นคือลีกอะไรดี ไปดูลีกสเปนกันครับลีกสเปนลาลีกาสเปนลีกกระทิงดุ ไปดูประเด็นแรกเลยลุ้นแชมป์เป็นยังไง ลุ้นแชมป์ตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งคือบาร์ซ่านะครับยี่สิบเจ็ดนัด มีอยู่หกสิบแต้มนะครับเท่ากับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดหกสิบคะแนนเท่ากันแต่ราชันแข่งมากกว่าหนึ่งเกมนะครับส่วนตราหมี นะครับยี่สิบแปดนัดตอนนี้ห้าสิบหกนะครับห่างจากจ่าฝูงอยู่สี่แต้มแล้วก็แข่งมากกว่าหนึ่งเกม จุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็คือการเล่นในบ้านของตราหมีแล้วแพ้บาซ่า สองสี่ แผ่วปลายมาโดนรัวยิงแบบช่วงท้ายๆเกมโอ้โหโดนน็อกคาบ้านเรียกได้ว่าช็อกเลยเอลโชโรเองก็ยอมรับว่ามันก็สถานการณ์ที่ยากเหมือนกันนะสำหรับการเป็นแชมป์ในปีนี้แต่พวกเขายังไม่ขอโยนผ้าขาวลงกลางเวทียังพร้อมที่จะสู้ต่อแต่ในนาทีนี้นะครับเต็งหนึ่งและได้รับความเชื่อมั่นจากบรรดาสื่อกูรูเนี่ยก็คือบาซ่าที่ฟอร์มดีขึ้นมากๆเลยตั้งแต่ในช่วงเดือนกุมภาและเข้าสู่เดือนมีนาเรียกได้ว่าไม่พลาด และพลาดยากโอกาสแชมป์เหนือกว่าทั้งชุดขาวและทั้งตราหมีที่หลุดกันเองหลุดบ่อย ซึ่งผมก็มองว่าบาซ่าตอนนี้คือกำลังมั่นอกมั่นใจนักเตะแต่ละคนเข้าฝักเข้าฟอร์มและหลายๆคนก็สามารถทำประตูกันได้แบบตลอดเวลาเลวันดอฟสกี้ราฟินยาลามินยาเมามีดานี่โอโมแดนกลางก็แข็งแกร่งแนวรับก็โอเคก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดูว่าบาร์ซ่าจะพลาดไหมแต่ตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าค่อนข้างยากแชมป์มีโอกาสเป็นของบาร์ซ่าค่อนข้างสูงทีนี้เราไปดูประเด็นที่สองของลีกสเปนนะครับเรื่องของหนีตกชั้นหนีตกชั้นตอนนี้นะครับของสเปนเนี่ยเรอัลบายาโดลิดจองศาลาที่หนึ่งเลยจ้านะครับเพราะว่ามีเพียงแค่สิบหกแต้มน้อยมากและฟอร์มก็ไม่ได้ดีด้วย และตอนนี้นะครับบรรดาทีมดังๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นไอ้ค้างคาวบาเลนเซียรวมถึงเจ้านกแก้วเอสปันยอนต่อให้ว่ามียี่สิบแปดแต้มเท่ากันนะครับทั้งบาเลนเซียและก็เอสปันยอนประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่ารองบวยลาสปาลมาสมียี่สิบห้านะครับ ต่ำกว่าพวกเขาเพียงแค่สามแต้มเท่านั้นดังนั้นยังเสียวไส้อยู่นะครับใครเป็นสาวกของบาเลนเซียและเอสปันยอนบ้างผมว่ามี แล้วก็ให้จับตาให้ดีอาจจะมีหนึ่งในสองทีมดังตกชั้นก็เป็นได้นะครับทีนี้เราไปดูลีกที่สี่ครับนั่นคือบุนเดสลีกาเยอรมันครับ ประเด็นแรกลุ้นแชมป์เป็นยังไงโอ้ต้องบอกเลยนะครับลุ้นแชมป์ของบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยบาเยิร์นงานเข้านะฮะแฮร์รี่เคนเริ่มเสียวแล้วว่ะแฮร์รี่เคนบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะพี่เสือ ปีนี้ต้องแชมป์แล้วนะสถานการณ์ดูดีกว่าเลเวอร์คูเซ่นนะแต่ในสองเกมหลังสุดเนี่ยหลังจากที่ผ่านเกมยุโรปมา พี่เสือเหมือนประมาทครับติดประมาทไปหน่อยฮะเพราะว่าสองนัดได้แค่แต้มเดียวโอ้โหเฮ้ยแต้มหายไปห้าคะแนนนี่ถือว่าเยอะนะครับในขณะเดียวกันเลเวอร์คูเซ่นเกมล่าสุดที่เจอกับทางสตุ๊ตการ์ดเกือบจะตายอยู่แล้วถ้าไม่ชนะเนี่ยยังทำให้พี่เสือเบาใจได้ครับแต่ปรากฏว่าเลเวอร์คูเซ่นมายิงในช่วงทดเจ็บตอนแรกที่โดนเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ดนำ สามหนึ่ง พี่เสือยิ้มเลยครับ thank you เลย thank you tea time เลยม้าขาว เต็มที่เต็มเกลินเลเวอร์น่าจะทำได้เพียงแค่เสมอแต่ปรากฏว่ามายิงตีเสมอ สามสาม นาที แปดสิบแปด และยิง สี่สาม นาที เก้าสิบ บวกสี่ โอ้โห เกมนั้นโคตรมันชาบิลอนโซประกาศสักดาเลยว่ากูมาแล้วกูมาแล้วนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญอาจจะเป็น turning point ของเลเวอร์คูเซ่นก็เป็นได้เพราะตอนนี้นะครับบาเยิร์นมีหกสิบสองแต้มเลเวอร์มีห้าสิบหกห่างกันอยู่หกคะแนน นะครับสอง stroke ซึ่งเลเวอร์ต้องชนะไปเรื่อยๆแล้วรอให้พี่เสือพลาดเหมือนสองเกมที่ผ่านมาเดี๋ยวมาดูสถานการณ์ตรงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกูรูนักวิเคราะห์ยังมองว่า ขุมกำลังผลงานภาพรวมพี่เสือยังดูดีกว่าทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นที่ขาดตัวหลักไปบางคนส่งผลกระทบเหมือนกันนะครับยังมองว่าพี่เสือเชื่อได้อยู่นะครับน่าจะคว้าแชมป์ได้ในซีซั่นนี้ไม่รู้ว่าเป็นแบบนั้นไหมแต่พี่เสือคิดว่าไงหรือว่าสาวกห้างยามองแบบไหนนะครับทีนี้ไปดูประเด็นที่สองของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคือหนีตกชั้น ตอนนี้หนีตกชั้นสองทีมที่จะตกชั้นทันทีโฮสไตคิวแล้วก็ไฮเดนไฮม์ลุ้นหนักเลยครับเพราะว่าผ่านมาแล้วหลายนัดเนี่ย แต้มยังไม่ถึง ยี่สิบ เลย แต่ยังดีที่ว่าตามหลังพื้นที่เพลย์ออฟหนีตกชั้นเนี่ยอย่างโบคุมเพียงแค่ สาม คะแนนและ หนึ่ง คะแนน ยังพอลุ้นได้ นะครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่า สาม ทีมนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงในอีกสัก สอง นัด สาม นัดข้างหน้านะครับ ทีนี้เราปิดท้ายลีกที่ ห้า ลีกสุดท้ายเลยครับ นั่นคือพรีเมียร์ลีกนะครับ ประเด็นแรกลุ้นแชมป์ แน่นอนครับ อย่างที่ทุกคนรู้กัน ยี่สิบเก้า นัด ลิเวอร์พูลมี เจ็ดสิบ คะแนน อาร์เซนอลมี ห้าสิบแปด แต้ม ห่างกันอยู่ที่ สิบสอง คะแนน สิบสอง คะแนน เหลืออีก เก้า เกม ตอนนี้สิ่งที่อาร์เซนอลคิดได้อย่างเดียวคือ เก้า นัดที่เหลือต้องชนะให้ได้ทุกเกม แล้วรอให้ลิเวอร์พูล ล้มสะดุด เริ่มจากเอเวอร์ตันเลยในวันที่ สอง เมษายน เพื่อที่จะทำให้โมเมนตัมของลิเวอร์พูลไม่ได้ไปในทิศทางบวก เพราะว่าใน สอง week ที่ผ่านมาลิเวอร์พูล พลาดทั้ง สอง รายการนะครับ ดังนั้นตอนนี้ อาร์เซนอลก็อาศัยตรงนี้แหละ เดี๋ยวรอดูซิว่า อาร์เซนอลจะทำได้ไหม อย่างน้อยๆชนะในเกมตัวเองก่อน แล้วรอให้ลิเวอร์พูลพลาดในเกมกับ เอเวอร์ตัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ สื่ออังกฤษยังมองว่า การที่จะเห็นอาร์เซนอลชนะทั้ง เก้า เกมที่เหลือเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะ ก็ยังมองว่าท้ายที่สุดเนี่ยลิเวอร์พูลน่าจะคว้าแชมป์ได้ นะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์หนีตกชั้นในประเด็นที่สอง ตกชั้นตอนนี้รู้เรื่องฮะ เลสเตอร์ อิปสวิช เซาท์แฮมป์ตัน มีโอกาสสูงมากที่จะจูงกันไป เล่นในลีกรอง เพราะว่าแต้มไม่ขยับเลย ไม่กระเตื้องเลย เล่นทีไรเล่นทีไรแพ้ตลอด วูฟเนี่ยตอนนี้สถานการณ์หายใจโล่งปอดมากขึ้น นั่นก็ทำให้กลุ่มสถานการณ์หนีตกชั้นของพรีเมียร์ลีก น่าจะได้ข้อบทสรุปแล้วถูกไหมครับ ไม่น่ามีพลิกล็อกนะ ไม่น่ามีปาฏิหาริย์เนาะเอาละครับ นั่นคือทั้งหมดครับ สรุปสถานการณ์ลุ้นแชมป์หนีตกชั้นทั้ง ห้า ลีกใหญ่ยุโรป คิดเห็นอย่างไรร่วมส่งคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้กราบขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามครับ